<laughs> เจ้าหมาน้อย เจ้าหมาน้อยหน้าบึ้ง อู้หมอมีเพนด้านี่ คือมาโศกมาเสาแท้ว่า สำบายดีทุกคนสำบายดียามมือเสาทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ กระบอกเศร้าไปไหนแล้วเนาะ กะสิบโมงสิบเอ็ดโมงเลยทุกคน บรรยากาศเนาะตอนเที่ยงเที่ยงทุกคน ก็คือฝนหากระเซาทุกคนเอ้ยบุนะ ฝนกะหากระเซาเนาะ ฝนก็คือตกตลอดเวลาเลยทุกคน นี่ตอนนี้ก็คือยังตกอยู่ ยังตกยิบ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 อยู่ทุกคนเลย ดูคุณก็คือ กำลังต้มเหล้าอยู่เนาะแม่ของเราเนาะ เดี๋ยวเบิ่งกันหม้อเหล้าเนาะ ช่วงนี้ก็จะต้มเลยทุกคน จะต้ม ดุเนาะ พูดนะ อู้ อีเมยังไม่ได้ดังไฟทุกคน <laughs> ต้องดังไฟให้เราก่อนเนาะ ว่าเราคาเวียคนเลย หมอเหล้า ดังเดิมทุกคน อันนี้ก็ฟืนโซนนี้ก็คือฟืนหลายนะทุกคนเนาะเพราะว่าไปตัดมาไว้เนาะ เพื่อตอนทับยามฝนทุกคน ยามฝนจึงบ่ได้ไปหาตัดฟืนเนาะนี่ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นน้ำเหล้าทุกคน ก็น่าจะเต็มแล้วแหละ จะเต็มละทุกคนนะ โล่งๆอยู่นะทุกคนนะ ไปทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคน ไป เลาะตลาดทุกคน ตลาดยมราชเนาะ ก็คือเราจะไปซื้อแนวอยู่แนวกินเนาะ มาตุนไว้ทุกคน ตุนในเฮือนนี่เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าตุนมาเพื่อหยังเนาะ ด้วยความที่ว่าเราใกล้จะได้เดินทางทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปสายนั้นกันรอติดตามรับชมในคลิปต่อไปเนาะ ตอนนี้ก็คือ ต้องได้ไปแลกเงินก่อนทุกคน นี่ แลกเงินหนึ่งพันบาท เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่า อ่าเหรียญเงินตอนนี้มันอยู่ในระดับไหนเนาะ มันจะขึ้นหรือลงทุกคน กระโดดแล้วเนาะที่วันนี้ไปแตกเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือมันซอดแหงทุกคน <laughs> ช่วงนี้ซอดแหง ก็เลยได้ไปแตะเงินทุกคน แต่ว่าเราจะไปแตะอยู่ห้างพุทธวงศ์นะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะขับรถไปเลยเนาะ แล้วก็ให้ทุกคนเบิ่งว่า เรทเงินมันเท่าไหร่เลยเนาะ พันหนึ่งต่อเท่าไหร่ทุกคน ไปเดินทางไปเลยทุกคน เอาทุกคนตอนนี้ก็คือเราก็ไปแลกเงินมาแล้วนะทุกคนเนาะก็คือพันหนึ่ง กะต่อด้วยเจ็ดแสนทุกคนเรทเงินเนาะ กะพันหนึ่ง พันหนึ่งเจ็ดแสนทุกคน พันหนึ่งเจ็ดแสนนี่ ก็ถือว่าลงนะ อ่าก็ถือว่าลงเลยทุกคน เฮาแลกสุดนั้นเนาะ กะดนมาแล้วทุกคนกะดนเติบอยู่ กะซาว ซาวเนาะเจ็ดแสนซาวทุกคน แล้วกะแลกอีกสุดนั้นกะ เจ็ดแสนสิบพัน แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบลดลงหลายเลยเนาะก็คือเจ็ดแสนถ้วนทุกคนเนี่ยกับบ่ฮู้ว่าอนาคตเนาะมันสิลดลงหรือว่ามันสิเพิ่มขึ้นทุกคนเนาะอ่ะก็ถือว่าได้เจ็ดแสนทุกคนพันหนึ่งต่อเจ็ดแสน ไปบัดนี้ก็คือเราจะได้ พาทุกคนไป อ่าซื้อในอยู่ในกินเพื่อมาตุนไว้ทุกคน นี่ ก็คือไปตลาดยมราชเลยเนาะ ไปเดินทางกันเลยทุกคน let's go แต่ว่าตอนนี้ก็คือก่อนที่เราจะไปตลาดเนาะเราจะมาแวะ ทับผู้สาวก่อนทุกคนเดี๋ยวเบิ่งกันว่าผู้สาวคนนั้นจะเป็นไผเนาะ ก่อนที่เราจะเดินทางในเร็วๆนี้ทุกคน เพิ่นว่าชวนไปกินตำเลยนะเพิ่นว่า ป้าซะ เดี๋ยวพาไปแต่ว่าบ่ฮู้ว่าไปทางไหนแล้วบัดนี้ <laughs> มีแต่ขี้ตมตลอดเลยทุกคนโอ้ย ทางไปหาผู้สาวเลยเนาะขี้ตมหลายแท้เบาซะค่ะดองนี่นี่ <laughs> ลุยด้วยซะ โอ้ขี้ตมหลายทนอันนี้จะเป็นทางไปบ้านหนองปีงเนาะบ้านหนองปีงแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นบ้านแก้งเล็กอะทุกคน ผู้สาวที่เราจะไปฮับก็คืออยู่บ้านแก้งเล็กเด้อนี่นะ ทุกคนก็อาจจะเคยเคยเห็นอยู่เนาะเพราะว่าเราก็เคยได้ถ่ายอ่าหน้าตาคนอยู่เนาะ นี่สื่อสาวนิกกันทุกคนมีนามอยู่มีนามมีสื่ออยู่สาวนิกเนาะ ไปเดี๋ยวไปหาเพิ่นก่อน พาเพิ่นไปตลาดนำ ฮะ ฮอตเลยทุกคน ขับฮอตจอดถึง นี่ ถึงซะแล้ว โอ้นี่บ่ ถ้าเข้าเฮือนคือมาโหดแท้วาวก็ได้ตี้ขาดองฮะ <laughs> วาวก็ได้ตี้ขาดองฮะ เออไม่อย่างอ่ะเอออันนี้ก็คือหมาของเฮาทุกคนที่ให้นางนิกเพิ่นเลี้ยงสองตัวเนาะใส่ตัวหนึ่งไปเลย
จักไปเฉยนะทุกคน
เขานอน อู้เป็นตะเพงจังวะ ตัวกับให้เลยบ่ซื้ออย่างนี้ตั้งซื้อให้มันละ
บ่ฮู้เพาะได้เลี้ยงเลย
ซื้อมากอกมาแก๊กวะ
เออน่าจะ
มากอกมาแก๊กคือตัวคือจ่อยเหรอวะ
เอามาทางนี้ก็ให้ไปเจอเข้าก็จะเจอก็จะเจอประมาณละสามมื้อ
เออคือจ่อยแท้
ก็อ้อยเจอให้กันได้บ่
คือจ่อยแท้ล่ะนั่นแหละอีนิกเลี้ยงบ่ดีเนาะไปกลับคืน <laughs> อ่ะทุกคนมาฮอตแล้วงานของนางนี้ แต่เรารู้สึกว่ามีเด็กน้อยด้วยนะนี่ มีเด็กน้อย อันนี้เป็นลุคของเอ้ยไผ่ของนางนี้เพิ่นน่ะซื้ออย่างอันนี้
สุทาตอม
เท้าตอม ไอตอมทุกคนเพิ่นน่ะอู้ไปแต่แพงแท้โอ้ดังโมอีกมันน่ะ
มารีวิว เนมเลย
ป้าดังโมอีกทุกคน นี่
เนมคือเห็นยังไง
น้องไอเออน้องไอตอมวะน้องตอมทุกคนเพิ่นหากะเกิดนี่น่ะ ตุ้ยแท้
ได้สักสามมื้อได้นี่
เราสามมือทุกคนนี่ตัวใหญ่แท้เนาะ
ที่คนเดินไปชงเดินนี่นะ
หล่อได้ใหญ่มานี่ดังเพิ่นโด่งเลยทุกคน
ลงมันอ่านเพลงมันอ่าน
<laughs> ปะปะมาฮอตแล้วทุกคน เดี๋ยวถ่านางนิกเพิ่นเนาะนางนิกเพิ่นก็แต่งโตอยู่ทุกคน แต่งโตทำความสวย เดี๋ยวไปรีวิวทางคือเก่าเนาะ <laughs> ไปทางนี้ได้ปะ
คือถึงเงินเพลงบ่
เออเพื่อนทางนี้
มันบ่หมื่นบ่บ่ได้เอาพี่
ทางนี้ปะ
อืม
คือเก่าอีกแล้วเอาทุกคนไปลองเบิ่งมันป้าเมื่อกี้เลยเกือบพลาดยานเถอะ
เขาบ่เห็นว่าฝนมันเดือนนี้ค่ะมันตกทุกมื้อเลยแล้วบ่
ทางนี้หมื่นบ่
มันลงน้องหน่อยค่ะเออค่อยๆ
ลงหนองน้อย
ไปค่อยๆไป
อุ้ยแม่คนแบบว่าเขาเคยไปทางคน
โอ้
ลงกัน ลงกัน
ไปไปไปไหมสู่ชีวิตแฮะ
เดี๋ยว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 มาเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แดดที่มาส่งมาส่งนี่แหละมาขามามาส่งนี่ขามามาส่งนี่ปะไปไปฮะเออเป็นพี่เป็นพี่โอเค
เออไป
ไปไปให้นางนิกจับกงเด้อทุกคนเจ้าจะดีเด้อผู้สาว ให้เห็นทางเห็นวิวเห็นอย่างไรเด้อเห็นอย่างกระทักทายไปโลดเห็นคนงูแจ๊กไปเลยเปลี่ยนเส้นทางเลยทุกคนไปสูงให้มันเพียงเพียงเอ
แล้วเพิ่นเพิ่นมาทางพูดหาขี่ตัวไรวะ
โอ้ที่ตมลายจักพื้นอยู่ว่ะเสียเอาขดอกให้ในให้อยู่บ่นี่ว่ะนั่นได้หรอมัน
เรื่อยๆลุยเรื่อยๆ
ลุยเลย อ้าวโอ้เลิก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 ทำไมมาเลิกจังเลย ก็คือบ้านเก่งเล็กก็คือต้นไม้หลายแม่นบ่ต้นไม้จะเป็นแบบใดให้นั่งนี่เออให้นั่งนี่ว่าสุพังเนอะมันมีเรื่องราวอย่างไหนเนี่ยก็คือเนาะ
คนเปื่อย เออ มันสิเป็นจะห้องไงวะ เออเจ้าห้องเป็นผีผีเมืองหั้นนะ
อ๋อบอก
ป่าผีเมือง
เดี๋ยวให้นางนิกเราจะฟังทุกคนตับพื้นเลยนิก เป็นป่าเป็นป่าผีเมืองสิเป็นป่าผีเมือง
เอาไว้ แม่น
อ๋อแต่ว่า มันต้องไปจังได มันอันนั้นบอก
มันต้องแบบว่าคนที่แบบเขาเจ้าเอาผัวเอาเมียหรือว่าเฮ็ดอิหยังผิดก็ต้องไปแก้แบบนี้นะเออ
อ๋อ ต้องไปแก้อยี่หมองนั้น
แม่น
ทั้งที่เฮาบ่ได้ให้ผิดเฮาก็ไปแก้อยี่หมองนั้นแม่นบอก
อืม
อ๋อ ทุกครั้งที่เอาผัวเมียต้องไป ขอขมาเพิ่น
แม่น
ขอขมาต้นไม้ทุกคนขอขมาเพิ่นเนาะเพิ่นจะเป็นต้นไม้สูงๆทุกคนเนาะ
ดูสังเกตที่สุด
สูงๆเลย นี่แบบนี้แหละแบบนี้แหละสูงแบบนี้เลยทุกคนแต่ว่าอยู่ทางด้านพุ่นเนาะ ก็คือ ย้อนว่าที่เฮาบ่อยากมาเส้นนี้ก็คือต้นไม้ใหญ่ทุกคน สาเหตุก็คือต้นไม้ใหญ่นี่แหละ แต่ว่าเอาดอกเอาต้นไม้ไปนี่สมมติไปตัดต้นไม้ใหญ่ๆนี่ตัดบ่ได้แม่นบ่
เออมันมันก็ต้องแบบว่าก็เจ้าต้องพอก่อน
อ๋อต้องได้ขอก่อนทุกคน
ต้องพอจะไปตัด
อืม ต้องได้ขอก่อนจึงตัดเนาะ สมมติว่าเวียดนี่ไปลักต้นไม้ไปนี่ตัดปุ๊บนี่เป็นเลยมีแนวเลยเนาะ
แต่บ่แม่นคนบ่แม่นบ่แม่นคนที่ตัดได้แต่เจ้าเจ้าบ้านที่เป็น
อ๋อแบบนี้เองทุกคน อ่ะเดี๋ยวจะเล่าสู่ฟังนี่เนาะเดี๋ยวเราขับรถก่อน <laughs> เดี๋ยวสิลื้อพื้นมาเล่าเล่าให้ทุกคนฟังใหม่เนาะ นี่ก็จะตัดตัดต้นไม้นี่ได้บ่แบบนี้
อันนี้ได้
ได้เนาะ
พอเป็นเจ้าครอบแล้ว
อ๋อ
เวียดเขามาตัด
ก็เจ้าครอบแล้วก็ถือว่าได้ทุกคนคันครอบแล้วก็คือตัดได้เนาะ อืมสมมติว่าคนอื่นมาตัดนี่แบบบ่ครอบนี่ก็คือคนที่อยู่ในหมู่บ้านนะทุกคนจะมีอันนั้นเนาะมีแนวทุกคนเลยอืมดังนั้นก็คือต้องครอบแหละ <laughs> ดีที่สุดเนาะ ป้าตัดพาไปตอน เรากำลังนั่งกินตามแซ่บๆเลยทุกคน เรื่องนี้ก็คือน่ากลัวมากเลยไม่เล่าดีกว่า <laughs> มันเสียวสันหลัง <laughs> เอาทุกคนตอนนี้ก็คือเรากลับมาฮอดฮานที่เราจะมานั่งกินชิวๆแล้วทุกคน จะเป็นฮานวิวนาเนาะก็คือไก่ตลาดยมราชมา แต่ตอนนี้ก็คือเราก็อยู่ที่ อ่าบ้านสังแก้วทุกคน อันนี้ก็จะเป็นฮานประมาณนี้นะจ๊ะฮะ
เพิ่นสั่งหยังเขาสั่งตำข้าวเปียกถงนึงเด้อ
สั่งเนี่ย โอเคเอาตำกุ้งสุก ตำกุ้งสุกสุกนี่
ตำกุ้งแล้วก็ตำปูม้าแล้วก็ตำหมี่เออแล้วเออแล้วก็ตำ
เอาตำปูม้าบ่ตำปูม้านี่ก็ต้องลวกเด้อ ลวกลวกบ่มักดิบ
อืมแล้วแล้ว
<laughs> เป๊ปซี่
เอาเอาเออ
น้ำก้อนเท่านั้นแหละ แล้วก็น้ำดื่มตุกน้อยตุกหนึ่ง โอเค สั่งแล้ว
อืมเอาข้าวเปียกเขาเขาข้าวเปียกกับ
เอ่อตาข้าวเปียกเนาะโอเคไปทุกคน
เปียกแล้วก็ตำปูม้าแล้วก็ตำกุ้งด้วย
ก็รู้สึกว่าเงียบๆนะเพราะว่าลูกค้ายังบ่หลาย ลูกค้ายังไม่เยอะนะจ๊ะ
อยู่อยู่ตรงนั้นอยู่มุมไหน
ก็เลยได้ เลือกบองนั่งตามสบายเลย
อยู่ข้างใน
วันนี้ก็ได้บ่ด้วยก็ได้
อยู่นี่วะ
วันนี้ก็ได้บ่อ๋อวันนี้ก็ได้นี่ โอ้ วิวดีแท้เนาะนี่นะทุกคน
จักสาวไม่ค่ะบุญเนี่ย
นี่ป้าก็คือวิวนากับสมชื่อของวิวนาทุกคนเนาะก็จะเห็นวิวของทุ่งนาทุกคนเนาะยามเจ้าเฮ็ดนาก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน จะเห็นต้นคอกต้นข้าวเนาะนี่บรรยากาศดีดีทุกคนหาดนี้ก็คือแนะนำเลยมาลิ่นได้ทุกคนเนาะนะวิวนาหาดก็เนาะเดี๋ยวนางลิ่นจังหน่อยจะได้ถ่ายรูปจากรูปจากใดทุกคนเนาะนี่ทางคนก็คือเพิ่นได้มือถือใหม่ทุกคนเดี๋ยวเพิ่นจะมาลองเนาะไปมันจะงามมันแจ้งมันแสงมันได้หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสอง
โอ้ยอะไรพวกนี้เนาะบินไปเลยรักกัน
โอ้มื้อนี้มีคนบริการเย็นน้ำให้พร้อมเด้อผู้สาวบ้านกันเล็ก <laughs> อ่ะทุกคนอาหารที่เราสั่งก็มาแล้ว แต่บ่ฮู้ว่าอันใดมาก่อนเนาะน่าจะเป็น
ปูมา
ปูม้าทุกคน ปูม้าก็คือต้องได้ลวกเนาะเพราะว่าดิบๆแหละบ่กินทุกคนเลยเพื่อสุขภาพนะจ๊ะเราต้องลวกจ้ะนี่มาเดี๋ยวให้สาวนิกซิมให้เบิ่งทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็คือกลืนน้ำลายได้ละ <laughs> เอาเดี๋ยวจะให้เจ้าซิมกันซิมให้เบิ่งก่อนซิมให้เบิ่งก่อนเนาะ
ขอเสียงซิม
เอาบอกให้ค่อยซิมเหรอ
อืม
โอเค มามามาตัวใดดี นี่นี่โอ้ยมาทุกคน
จัดเลย
นี่ มาอืม
รสชาติเป็นอะไร
ว่าขาแซ่บอยู่ แต่ว่าเย็นๆเนาะน่าน่าจะอ่ะเจ้าแช่เย็นไว้แซ่บแซ่บอืมมามาเดี๋ยวให้สังหารอาหารเนาะวิวนา แล้วเฮากะ จะมาเลาะตลาดยมราชทุกคนว่าตนขุมโตนขุมแล้ว นี่มาเลาะตลาดยามมื้อแลงทุกคนตอนนี้ก็จะเป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงจะเข้าบ่ายสี่โมงแล้วเนาะเดี๋ยวไปซื้อเนี่ยอยู่ในกินเนาะเพื่อตุนไว้ทุกคน มีขนมขนมพร้อมนะนิกเอ้ย <laughs> แต่เราไม่กิน <laughs> มะนาวถุงสิบพันถุงสิบพันบ่
เอออันนี้ห้าพันอันนี้สิบพันอันนี้สิบห้าโลหนึ่ง
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเรามาเบิ่งไปเลาะมันก่อนทุกคนย่างมาปุ๊บก็ยินเสียงคนฮ้องเพลงพร้อมเนาะก็คือคึกคืนเลยทุกคนอยู่ตลาดเนาะโอ้รู้สึกว่าคนขายเครื่องหลายหลายตอนนี้มาพี่นิกนี่ก็สวย <laughs> เอาทุกคนเดี๋ยวเรามันก่อนนะว่าเขาสิได้อีหยังกินแน่เนาะอืมอันนี้หอยหอยเหรอ
หอยหอม
หอยหอมกำลังไว้หอยหอยหวานเขาว่า หอยหอมทุกคน
ทำไมกับแฟน
ปะ
เด้สาวเอ้ยมาเด้อ
อืมน้ำไม่กระแสนป่ะนี่
เนี่ย ไม่เสร็จลูก
ถุงอะไร
สองโลสามห้า
อ๋อสองโลสองห้า
อันนี้ตัวปอกแล้วก็มีลูกนี่
อ๋ออันนั้นเท่าไหร่นะสองห้าคือกัน
อันนี้โลนึงหกสิบ
เออแปลกเนาะ
เครื่องโลสามสิบ
เออ
มาแล้วเอาซอยไม่ได้ไหม
เดี๋ยวเรามากันเรามากันเด้อ นี่อยู่ได้กินหลายเนาะ อู้นิกตัวยังนี่
โอ้ปากเออ
ตัวเอียนทุกคนแต่ยาน เนาะแต่ยาน เรามากันเดินอีกเด้ออย่าพาวเด้อ เอาทุกคนเราเบิ่งก่อนว่าเฮาสิได้อิหยังกิน มันสิเป็นตองคนน่ะ
ไม่ใช่หรอ
มีหนูอีก แม่นบ่
ก็
หนู อันนี้ขายเท่าไหร่บ้านี่ สามพัน สามพัน ถุงสามพันทุกคนจะเป็นบุญสารและกันยอดสะออยนะปนกันเลย
หนูยัง
ถุงสามพัน รุดได้บ่สองถุง เอาถุงหนึ่งซะ <laughs> หมดรุดเอาถุงหนึ่งโอเคเอาถุงหนึ่งถุงสามพันทุกคนสามพัน มาส่งนางงามพอแล้วบัดนี้นะ
เหงามาส่ง
มาครับแล้วก็มาส่งเด้อนี่ เอามาส่งเฮือนก่อน บ่ไหวบ่ไหวขี้คานบ่ไหม <laughs> บ่เหยาะทุกคนเอาทุกคนตอนนี้ก็คือมาส่งเฮือนกันเลยนะ อ่ะ ประมาณนี้จ้าฮอตนี้
ใครจะขายาปลาสั่นขึ้นหนึ่งได้
โดนจะได้จะได้มาเจอกันเดือนหน้า บ๊ายบายกลับก่อนบ๊ายบาย
ไปเด้อ
มาฮับอีเดอร์บอขี้ตมหลายพดมาฮับแหละกลับรถไปเองเด้อปานาเด้อ <laughs> ไปทุกคนเดินทางกลับบ้านนะ ลุยขี้ตมขี่ อ่าคนต่อเนาะ เอาทุกคนตัดภาพมาตอนนี้ก็คือเฮาก็ได้มาฮอดเฮือน ไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คือได้แนวอยู่ได้กินมาหลายทุกคน มาฮอดเฮือนปุ๊บกันตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงจะเข้าหกโมงเลยทุกคน เฮาก็ซื้อมาหลายอย่างเลยนะทั้งปลานิ่นทั้งอย่างทุกคน ทั้งกระดูกควาย กระดูกควาย แล้วก็ ผักเนาะ ผัก และก็เลือดทุกคน เลือดเลือดควายเนาะ วันนี้เราจะมาเฮ็ดเมนูแซ่บๆนะทุกคนเนาะเกี่ยวกับกระดูกควายทุกคน อึบอัดประตูก่อนอัดประตูตู้เย็นก่อนทุกคน เมนูของเราวันนี้คือข้าวเปียกเส้นทุกคน ข้าวเปียกเส้นแล้วก็มี ผักบงน้ำเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะไป เฮ็ดส่วนทางด้านนี้ทุกคนเนาะเราจะมาพักกระดูกก่อนทุกคนเนาะนี่ มาพักกระดูกให้มันเป็นตอนน้อยๆก่อนทุกคน กับหม้อ เมนูของเราวันนี้ก็คือ กินประเภทเส้นทุกคน ว้าว ปะเดี๋ยวเริ่มทำกันเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะได้กินข้าวตอนดึกเนาะ ต้อง เริ่มทำกันเลยทุกคน ปะ รับพ้าก่อน รู้สึกว่าพ้ามันบ่เข้าเนาะ อ่ะได้แล้ว น่าจะได้แล้วล่ะ อืม โอ้โห เดือดติดหน้า <laughs> เอาทุกคนหลังจากที่เราได้ผักซีน ควายใส่หม้อแล้วเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาจี่หมักเผ็ดแล้วก็กระเทียมแล้วก็ผักบัวทุกคน นี่ให้มันแห้งๆนิดนึงแล้วก็จะเอาไปตำเนาะจะไปตำแล้วก็จะเอามาคั่ว อยู่ในหม้อซีนที่เราพักกินนี้เนาะ เดี๋ยวรอมันสุกทุกคนตอนนี้ก็คือแห้งๆละ กลิ่นหอมมาเลยทุกคน กลิ่นหอมหมกเผ็ดกลิ่นหอมกระเทียมเนาะแล้วก็ผักบัวพร้อมเนาะ ส่วนทางนี้ก็คือกำลังอุ่นข้าวนึ่งข้าวเลยทุกคน อายควัน กำลังออกเลยเนาะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือฟดแล้วเนาะ กำลังฟดเลยนี่ คั่วเนาะ ด้วยความที่ว่าน้ำมันมี อยู่ทางในหม้อเนาะน้ำมันออกมาจากกระดูกทุกคน มันก็เลยบ่แห้งปานใดเนาะซีนเนื้อคั่วเลยเนาะ เดี๋ยวรอให้มัน เดี๋ยว คนให้มัน แห้งๆเนาะให้มันมันมาดๆคน ให้มันมาดๆเนาะ แล้วเราจะเติมน้ำลงไป อืม นะ ซีนยังแดงๆเลยทุกคน อืม เติมน้ำลงไปเลย เอาตอนนี้เนาะเอาใส่หมดเลยกันเถอะล่ะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาหม้อ เดี๋ยวให้มันฟดจะหน่อยทุกคนเนาะ ถ้ามันฟดก่อน เผื่อถ้าหม้อมันสิฟดเนาะ เดี๋ยวเราจะมาล้างผักบงเนาะทุกคน ล้างผักบงนี่ บงผักบงกับมัดห้าพันทุกคน สำนี้เนาะ นี่ห้าพัน ด้วยความที่ว่าอีหยังกับแพงเนาะ อีหยังกับแพง ก็เลยได้หน่อย <laughs> แต่ราคาซ้ำเก่า ขนาดน้อยลง ประมาณนี้ทุกคน คือพักนี่แหละตะกี้นะมัดซ้ำนี่ทุกคนมัดซ้ำนี่ห้าพันซ้ำนี่เดี๋ยวนี้ซ้ำนี้ซ้ำนี้ซ้ำนี้น้อยๆนี่ซ้ำนี่แหละห้าพัน นี่ มันผสมดุลกันทุกคน ราคาแพง สินค้าน้อยลง ขนาดน้อยลงอีก <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเอากระซ้ำดีกว่าเนาะ บ่สะใจทุกคน <laughs> น้ำมันหน่อยแฮง มา น้ำผงบง ว้าว อ่ะทุกคนตอนนี้ก็คือ น้ำซุปของเราก็ ฟดไปเรียบร้อยเนาะ แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงต่างๆลงไปแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็ชิมรสชาติก็คือพอดีแล้วเนาะ วันนี้เราจะมาใส่นี่ทุกคนเลือดเนาะ เลือดที่เราซื้อมาแต่ตลาดเนาะ ใส่ลงไป ด้วยความที่ว่าบ่ได้ซื้อลูกชิ้นมาทุกคน ก็เลยใส่เลือดนี่แหละทดแทน อึ๊บ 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 อะไร <laughs> เกือบเลย โอ้ทุกคน เลือดเนาะ อ่ะ เดี๋ยวถ้าให้มันอุ่นจะหน่อยเนาะเลือดเนี่ย แล้วเราก็จะเอาหม้อลงแล้วก็จะมาลวกเส้นข้าวเปียก แล้วก็ลวกผักบงเนาะทุกคนเนาะ ไป เอาทุกคนแล้วข้าวเปียกที่เราลวกอะได้เรียบร้อยเนาะ ก็ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ใส่ผักบง นี่ นี่เป็นเลือดน้ำซุปของเรา เดี๋ยวจะตักกระดูกเนาะ อันนี้จะเป็นถ้วยของแม่เราทุกคน นี่ อ่ะ นี่ประมาณนี้ทุกคนแล้วแล้วแกงข้าวเปียก เดี๋ยวให้แม่ของเราใส่ผักหอมก่อนเนาะ นี่ เพิ่นกำลังใส่ผักหอมเลยทุกคน มายุบใส่เลย อ่ะ อันนี้ถ้วยของแม่เรา อ่ะแม่แล้วแล้วไปวันนี้ก็ถ้วยของเราทุกคน นี่นี่นี่ อยู่มองนี้เลย ก็คือเส้นมันเหนียวนมไงทุกคน อย่ามันหกทุกคน อย่ามันเหี่ยเนาะ มาเดี๋ยวมาชิมมึงกัน อืม นัว น้ำซุปนัว เพื่อจะได้กินทุกคน ตอนนี้ก็ หนึ่งทุ่มละจะเข้าสองทุ่มแล้วเนาะ มาทุกคนมากินข้าวแลงกันเนาะ มาม่า นะ ส่วนพ่อกับแม่ของเราก็กินอยู่ทางด้านนอกทุกคน มันนี้ก็เปลี่ยนบอลกินมากินที่บอลนี้ทุกคน มา ข้าวเปียกอุ้ยตกแล้วตกแล้ว อืม อันนี้ผักบง มา ผักบง อืม อ่ะทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะขอตัวกินข้าวเปียกก่อนนี่ วันนี้ก็มีโอกาสได้ไปตลาดเนาะ ไปซื้ออาหารมาตุนไว้เต้งเลยทุกคนเดี๋ยวถ้าเบิ่งเนาะว่าเขาตุนไว้เพื่ออย่างเนาะเดี๋ยวเจอกันในมื้ออื่นทุกคนส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้จ้าขอบใจทุกคนที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดเนาะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย รอพบกันในมื้ออื่นเด้อ